สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาอยู่ใน ดงอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ ในดงในป่าอีกที่หนึ่ง ค่ำคืนนี้ FC ครับ มาขอโชคขอลาภกับ ปู่หยังเกาะ ปู่ศรียากรครับ FC ครับนะ ปู่ศรียากรนะครับเนาะมาขอโชคขอลาภในคืนนี้ เคยพักขอนี่เพิ่นถือเพิ่นได้มา บ่แม่นน้อยๆนะครับ FC คืนนี้เฮาจึงพากันเดินทางมาเพื่อสิมาขอโชคขอลาภ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ขอสำคัญก็ขอ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับอย่าได้พลาดนะครับแล้วพอเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ ปู่ศรียากรมื้อนี้เฮาสิได้ตัวใด ตามพ่อไสวพารวยไปครับ FC ครับ ไปฟังไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
อีพอ น้องพ่อยายมีเดี๋ยวให้เบิ่งใน
นั่งอยู่
ว่าจำเพิ่นป้อนมากกัน
ค่ะมีเสียงหยังเนาะมาทักทายเนาะค่ะ
นกเป็นน้ำ
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ้
โอ เป็นสา
ลูกมา ขอโชคขอลาภขอเพิ่งบุญบารมีปู่ย่า
ผู้ขาบ่เคยมาจักเที่ยหัวก็มาเห็น
อยู่ในแห่งนี้เด้อปู่สาธุสาธุ
บ่เคยมากันนะครับเด้อ
บ่มาได้แต่งอั่น
เรามาจะเทียบบ่
ขันบักเบงแต่งหยังให้เพิ่นอยู่แต่ว่าบ่มามาปลงเพิ่นก็บ่ได้มามาขอนี่ก็บ่ได้มามาแต่บ้านหลังอยู่นอกนั่นล่ะ
อืม อืม
มาขึ้นบ้าน
ครับพ่อหมอ
อืม
เนี่ย พ่อหมอกำลังแต่งตัวนะครับเนาะ
โอ้คือสั่นจั่งซี้
ครับมาขอโชคขอลาภ
อืม
หึ
เพิ่นสั้นล่ะครับบัดนี้
เป็นสั่นแท้
บ่ต้องสั่นครับ
แม่หมอก็สั้นพ่อแม่หมอล่ะครับ FC
กดไลค์กดแชร์ครับนะครับเด้อช็อตเด็ด
ใช่ล่ะ ความแล้วเอ้า
โอ้
ขอก่อนเด้อ
อืม
ใจเย็นๆ
สาธุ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  ปู่เอ้ยผู้ขาบ่ได้มาคุมมางาเบิ่งหน้าผู้ขาคักๆเด้อ
แบต
อืม
ผู้ขาบ่ได้มาคุมมาง่าหัวกะมานี่ล่ะครั้งแรกน้องนุ่งผ้ามาพ่อแม่ผ้ามา ลูกเต้าผ้ามาบ่ได้คมบ่ได้ง่าผู้ขามากับ ปู่คำชะโนดปู่อัน ศรีสุทโธแล้วก็ปู่แสนคำผู้ขาเป็นลูกเพิ่นเป็นนางแต่งเพิ่นก็ว่าได้
เอ๋บุขาลง
ผู้ขามาขอ
เอา
อันนี้ มาขออัน
เป็นบารมี
ร่ำขอรวยมาเพิงบุญบารมีของปู่ลูกบ่มาพอจักเที่ยลูกมาขึ้นเรือนนำเพิ่นอยู่แต่ว่าลูกแต่งอยู่แต่ว่าบัดนี้มาเห็นพอแล้ว ลูกขอขมา ขอ นางเทวดา
ฟังครับฟังครับครับเด้อ
ขอนางเทวดา ผู้เพิ่นค้ำน้ำให้กินค้ำดินให้อยู่ สาธุสาธุผู้ข้าบ่ได้ก็มาคมมาง่าผู้ข้า เพชรนึกชอบ ขอไหว้บอนขอพรนำปู่สาธุเด้อเทวบุตรสันหาเทวดาสันสีธรณีนาคน้ำให้มาค้ำช่วยสู้ผู้ข้า
ครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาครับเด้อ
เอาถูกเข้าไปหรอบ่
กับบริวารพ่อแม่ทั้งหลายนี่เด
ถูกเข้าไปหรอบ่
เอาถูกไม่ตัวครับ
้อ
เอามาอีกหรือถูก
ขอเทวดา มาช่วยเด้อบ่ได้
ว่าสิจุดนี่ไหม
เอ้า
มา
นี่ที่ที่นี่
มาง่า
โอ้เพิ่นสิจุดพุ่นต่างหาก
ดอกอันนี้
มีอีกบ่ทูบเฮา
ดอกอันนี้ดอกศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่
ให้ถุงมันนะครับ
ปู่ฮักฮัก
อันหา
เพิ่นว่าดอกอัน
กดไลค์กดแชร์มานะครับเด้อ
ดาวเลี้ยงลุงเลี้ยงไปนา แล้วก็เพิ่นผ้าเอิ้นดอก
ขอถูกนะครับ
ดาวรวยขอให้ผู้พาร่ำรวย
แม่เอาคันมา
บ่อยากไปเด้อเอาไว้เด้อ
เอาไปจับเอาเจ้าน่ะ
ทูบเดี๋ยวไปครับ
ทูบเลยเด้อเราบ่
นี่ ผู้นี้ล่ะสิมาอย่าให้เล่าอั่น ขนคิงลูกเด้อ
คุณเดี๋ยวคนจุดแล้ว
เอาไว้จุดแล้ว
ไปเอาให้แม่ดัน
บ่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 
เอา
เอาทำนี่ละ
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่หยอง อยู่บ้าน บ้านนี้ชื่อเล่าอีหลีชื่อว่าพ่อใหญ่มานุ่น
โลหน่อยนะครับนี่เด้ออย่าเบาหลาย
ใส่ละเพี้ยเอาใส่ละนั่นก็ไฟ
ไป ใหญ่นั่งเรื่องกลาง
พ่อไสวนี่ยืนใกล้อาจารย์แหล่บ่มีแต่อาจารย์แหล่แล้ว
ใครอยู่ดอก
คือภูมิเป็นนะครับเด้อโอ้
หมูก็บ่กล้าไปไกลหมู
ลูกก็มากับพระเจ้าเพ่นดิน
ดูว่าเรื่องของตัวเอง ฟัง เบาเรื่องสูงเลย ครับ
จะตัดใหม่เบิดน่ะ
ก็เป็นยังไง
หยัง
เศร้าหา นุ่งก็นุ่งเสียพ่อใหญ่
หวยไปดีก็ไปบอก
จ้ะ
ครับกดไลค์กดแชร์กันมานะครับเพื่อติดตาม
ลูกหลานมาเลยว่าผมไม่รู้มาลูกหลานมาขอรับขอรับขอเป็นข้าวบารมีผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสากลโลกนี้สถานที่นี้สาธุ
เพื่อนทักไว้เนี่ยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับช็อตเด็ดหามผ่านนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เข้ามาครับ
เพื่อนเจ้าคือไปเจาะ
ยิ้มขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ
ม่อนปูม่อน ม่อนมาหอดแล้วบ่ปู
ม่อนปูม่อนม่อน
หอดแล้วบ่ปูม่อน
ยังละปู
มันหยังเนาะคือแก่ปากเนาะ
จกเนาะปูเอ้ย
มาอะไรโยม
โอ้เป็นปูด้วยครับ
มาทำไม
มาขอโชคขอลาภอยู่แล้วปูเอ้ย
มีอะไรมาบ้างอ่ะ
ก็มีไปค้ำหมากค้ำผู้ละปูความมีมากก็ได้
นี่กอกยาละปู ปู
ขาดเว้ย
ขาดยังละปู
น้ำไม่ว่ะ
หืม
น้ำเอาน้ำนั่นเลย
น้ำก็มีจังสี่ละอันปูมีละ
เกี่ยวตังอยู่เทิงศาลปู
ค้ำหมากค้ำไปผู้เดี๋ยวเนาะเกี่ยวบ่อหย่างบ่ปู
มาเลย
อืม
อันเฮียตวงเพิ่นก็เอามาเลยด้วยล่ะปูน่ะ เอามาจากลำบน
เอาค้ำหมากสิเอาไปสันสิเขียวโอ้ยสิเกี่ยวสิหยังเลยบ่ปูมันสิรับไปเช่นเลยบ่
เอาเลยเอาเลย
สันน้ำบ่
น้ำไม่เอา
เออน้ำบ่ป๊าดผู้ใดคุ้ม
เฮียตวงหลายพันขนาดนี้ เอาออก
ยาสูบกับยาสูบโบราณไปไป
โอ้ปู่ไม่สูบยา
เอากล้องเอาอะไรมาเลย
เที่ยแรกมันบ่ปูนี่
ครั้งแรกปู่ก็ไม่เคยเห็นด้วย
โอ้
ดีใจไหมปู่
ดีใจเลย
อย่าเฮ็ดให้ขายหน้าเด้อปูเด้อ
อืม
เอามันดังสนั่นเมืองไว้เลยปู
ขออนุญาตปูเด้อขออนุญาตถ่ายถ้
สวัสดีครับ
90 ปีแล้วมาอยู่นี่ไม่มีเลย
90 ปี
90 ปีครับ
ปีแล้วครับพี่น้อง
90 ปีด้วย
90 ปีแล้วปู่มาอยู่นี่ครับ FC
ไม่มีใครมาเลยเหรอ
ไม่มีใครมาสักคนมาก็มามีแต่พระมาไม่มี
อืม
มีอะไรมา
อืม
ตั้งแต่ลูกแต่หลานยังให้ได้เกิดผมตัวนี้
มีพระมาติปู
มี
โอ้ปูมีศักดิ์มีนามว่าหยังน้อนี่เนาะ
ปู่ชื่ออะไร
ปู่แสนคอน
ปูแสนท่อน
ปู่อะไรนะ
ปู่เสือคอน
ปูสีคอน
โอ้
โอ้
สาธุโท
ปู่
สาคร
คือเพิ่น
โธ
สาครสิ
สาธรศรีสุทโธ
สาธุทร
สาธรศรีสุทโธแม่นบ่ปู่
สีสุโธ
โอ
โอ้แม่นอีห้ลีครับสาธรศรีสุทโธนะครับ FC ครับ
ปู่สาธรศรีสุทโธเด้อครับเด้อ
โอ้เอาเมินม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 นปู
ดีใจว่าเห็นลูกเห็นหลานไหมสิปู่
เดี๋ยว ปู่นั่งสมาธิก่อน
โอ้ปูสินั่งสมาธินะครับเนาะ
โอ้
นะเบิ่งไปเด้อ FC ครับ
เอาตัวเด็ดๆได้เด้อปูเด้อ
เตรียมเลย
FC ครับ เตรียมปากกาไว้นะครับ FC ครับ เตรียมจดนะครับเด้อ มื้อนี้ปู่สิให้โชคนะครับเนาะ พอเหลืออีกบ่กี่มื้อแล้ว
ปู่ก็ดีใจด้วยว่าข้าเห็นญาติโยมมาเยอะๆอย่างเงี้ย
โอ้สาธุสาธ
เอาดังๆปูงวดหน้าให้สิมาหลาย
ุ
ญาติโยมก็ดีใจคือกันละเห็นปูเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้เป็น
ค่ะ
โอ้
เอาแม่นๆเด้อปูเด้อ
เอายัง
เอาครับ
เอาละครับ
เอาแล้ว
พร้อมแล้วครับปู่เอ้ย
พร้อมแล้ว
5
5
5
4 6
4 6
4
5 4 6ครับ
6
FC
5 4 6ครับ
5 4 6นะ
ครับ
5 4 6ครับ FC ครับ
เอาแม่นๆเด้อปู่เด้อ
อ๋อมันหน่อยมันก็ได้ตัวเดียว
มันได้ซาได้ลือ
เอาให้ดังก้องประเทศเด้อปู่เด้อ
กระดาษปูไม่ให้ย่ายจะขาย
ปู่สาครศรีสุทโธนะครับ FC มื้อนี้เฮาก็สิได้มา ชมบารมีของปู่เนาะครับเนาะ เพิ่น
อย่าลืม5 6เบอร์ข้างล่าง
โอ้ล่าง56เลยครับ
5
FC
56 เลขล่าง56
6
ล่าง56เนาะปู่เนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ล่าง56บน
เบิ่งมันก็คักนะปูเด้
546ครับ FC เบิ่งคักๆเด้อปู่เด้ออย่าให้พลาดเด้อปู่เอ้ย
อ ไม่ขาดเด้อปู ที่ตนลูกที่ตนหลานมาขอเพิ่งผ้าบารมี
ใกล้กับใกล้
ไม่มีใครมาอุปถัมภ์กูเลยแถวนี้
ครับ
ปูอยากได้หยังกันถือ
หอนี่ก็ว่างไม่มีอะไรดอกไม้อะไรก็ไม่มี วันพระวันเจ้า
ครับผม
โอ
ไม่มีใครเข้ามา
้มีผู้ใดอุป
อืม
โอ้ยปูก็อ้ยู่อันไก่เนาะมันหกไว้ปู
ถากโอ
ลูกหลานบูหมวนมาดิเนี่ย
เฮ็ดให้แปลนเด้อปู่เด้อลูกหลานสิได้เข้ามา
ขันงวดนี่เขาเต็มๆนี่
ขอมาสักคู่เลย
แปลนแท้
แปลนแท้ปู่
ไม่ไหม
ฮะ
มาคู่นึง
มาคู่หนึ่ง
มาคู่หนึ่ง
ได
โอ้ปู่สิเอามาคู่ห้นึ่งบ่ครับโอ้ได้ปู่ได้นะปู่เนาะ คันปังปังตัวนี้546 56มานี่บ่ว่าตามาละปู่เอ้ย
หมามันขู่ด้วย จะได้ขี่ไปบิณฑบาต
โอ้
โอ้อยากได้มา
<laughs> อยากได้มาขี่ไปบิณฑบาต
ครับผม
มาใต้แล้ว
เสื้อตัวเดียว
เอาเป็นคู่ติปู่
คู่มาเลย
อืม
บ่แม่นปัญหาตัวปู่
ไม่ใช่ปัญหา
พวกลูกพวกหลานแห่งปึก อัน90 ปีนี่แม่นยังคันปู่
ก็ประมาณจำพรรษาอยู่ที่
โอ้
ต้องนานแล้ว ที่แถวนี้มันรกร้างนานตั้งนานไม่มีใครเข้ามาหรอก
โอ้ยบ่มีกล้าแล้วคนมาหลายปานนี้พวกลูกพวกหลาน
ปู่มาจากไสเนาะค่ะก็เว้าไทยค่ะ ฟังภาษาอีสานออกบ่ค่ะ
ออกสิ
ออก
มาจากสระบุรีนู่น
โอ้ปู่มาจากสระบุรีเลยครับ
ปู่สระบุรีครับ
ปูมาจากสระบุรีพี่น้อง
เขาระเบิดหินเยอะมันมากตรงที่อยู่ไม่ได้ก็มาดิ
โอ้
เขาระเบิดหิน
เขาระเบิดหินแล้วอยู่บ่ได้ปู
เสียงมันดังรบกวนสมาธิ
ครับ546ครับกับ56นะครับเด้อ FC
ไทยเนาะ
546
ครับ
กับ56ข้างล่างพี่น้อง
ปู่สาธรนะครับเด้อศรีสุทโธครับปู่สาธร
แคปไปจดไปด้วยครับ FC ครับ
ครับมาจากสระบุรี
มีผู้มาอยู่น้ำอีกตัวปู
ยังไม่มีใครมาเลย
อยู่ผู้เดียว
นี่ครับพี่น้อง
คนเดียว
546
ลูกหาบ่ปู่
ลูกศิษย์มันก็หนีแล้วอยู่ไม่ได้มาอดอาหาร
โอ้อด
ตามตอนพี่น้อง FC ครับที่เด็ดครับงวดนะครับ
กินแต่ปูละหา
ช็อตเด็ด
กินแถวเนี้ย
เลยครับเด้อ
ปูหาอะไรกิน
บางทีก็ได้กินบางทีก็ไม่ได้กิน
อืม
อยากกินมันไป
ครับ
ทีนึงก็มีเขาก็มา
ดีด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ปู่อยากฉันหยังเนาะค่ะ
บูสันข้าว
สันข้าวโอ้
สันโตสันของหวานสันผลไม้ที่ปู
อืม
เคยให้โชคให้ลาภลูกหลานจักเทื่อบ่ปู่มีคนมาขอมากวนบ่